มาแล้วครับ
สวัสดีครับ ผมเชนครับ
สวัสดีครับ อายางครับผม
เราสองคนเป็นตัวแทนจากบริษัท Mentagram นะครับ วันนี้มาทำอะไร
วันนี้นะครับจะมาทดลอง GoPro Hero 9 ครับ
แล้วมาดูกันครับว่ามันเจ๋งยังไง
ตามมาตามมา และนี่นะครับคือ Time Warp 3.0 นะครับ
ไป แล้วก็มาถึงสิ่งที่ทุกคนรอคอยนะครับนั่นก็คือการมาของ
จอหน้า ซึ่งแสดงผลได้ถึง 4 แบบด้วยกันนะครับ นั่นก็คือแบบปิด แบบเป็นตัวเลข 16:9 แล้วก็ 1:1 ครับผม
ซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าสาย vlog จะต้องถูกใจสิ่งนี้แน่นอน
ถูกใจสิ่งนี้แน่นอน อันดับ 2 นะครับ ความละเอียดที่มาถึง 5K นะครับ ต้องบอกว่าชัดมากๆนะครับ แล้วก็สายตัดต่ออย่างผมเนี่ยชอบมากด้วยฝาใหญ่
แน่นอนอยู่แล้วสำหรับพี่เนี่ย 5K อาจจะใช้ไม่ถึงแต่ว่าเรื่องรูปถ่ายที่ถ่ายได้ถึง 20 ล้านพิกเซลเนี่ยโดนเต็มๆเพราะว่าพอไฟล์มันใหญ่เราสามารถเอามาทำอะไรได้อีกเยอะมาก
ใช่แล้ว งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันไหม ตามมาเลยครับผม
เดี๋ยวเรามาทดสอบ HERO9 ในที่แสงน้อยกันครับ แล้วก็มาถึงแบตเตอรี่นะครับที่หลายๆคนบ่นว่าหมดไวจังเลยคราวนี้เพิ่มขึ้นมาอีก 30%
และนี่นะครับคือโหมด Time Warp 3.0 นะครับ เป็นโหมดใหม่ที่ GoPro นะครับออกมานะครับ ก็คือมันจะมีเสียงพูดระหว่าง Time Warp ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในสวนกันนะครับว่า มีอะไรบ้างด้วยโหมด Time Warp 3.0 กันเลยครับ ไปดูกันเลย ตอนนี้กำลังหาทางที่จะขึ้นไปไอ้สะพานข้างบนครับ แต่ไม่รู้ว่าทางขึ้นอยู่ตรงไหน อันนี้ไม่น่าใช่ใช่ไหมครับ อันนี้น่าจะปีนไปเก็บ อะไรสักอย่าง <laughs> โอเค กำลังหาทางนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับว่า ทางขึ้นไปทางเชื่อมอยู่ตรงไหน
และนั่นก็คือ Time Warp 3.0 นะครับ
ใช่ เหมือนที่ผมใช้ต้นคลิปเลย
แล้วนอกจากนี้มันก็สามารถทำ slow ได้ด้วยนะ แล้ว GoPro HERO9 เนี่ยก็มาพร้อมกับระบบการสั่นที่ดีขึ้นกว่าเดิม เรียกว่า Hyper Smooth 3.0
นิ่งกว่าเดิมอีกเหรอ
นิ่งกว่าเดิมอายามลองเป็นตัวอย่างวิ่งให้ดูก่อนได้ไหม
ตอนนี้เลยเหรอ
ให้เพื่อนๆได้เห็น
โอ้จัดไป โอ้ยเหนื่อยมากเลยงั้นขอกินน้ำก่อน หาอะไรทำง่ายๆไหม
ได้เดี๋ยวเราลองถ่าย high side ดู
High side คืออะไรครับ
จริงๆ high side ก็จะเป็นการที่กล้องเนี่ยจะ buffer ภาพเอาไว้ล่วงหน้าสูงสุดได้ถึง 30 วิก่อนกดชัตเตอร์เดี๋ยวไปลองดู
ไปลองกัน
แล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างเลยนะครับ ที่วันนี้เรายังไม่ได้ลองกัน เช่น การใช้กล้อง GoPro เนี่ยให้เป็นเว็บแคม ภาพก็จะชัดขึ้น แล้วก็สามารถเลือกย้ายเปลี่ยนมุมมองได้อิสระเลย
ใช่ แล้วก็ส่วนตัวผมนะครับ ชอบ Schedule Capture มาก ๆ เลย เพราะว่าเราสามารถตั้งกล้อง GoPro เนี่ยให้เปิดขึ้นมาถ่ายเองได้ ตั้งเวลาปิดเองได้ด้วย
ใช่ แล้วก็จะมี mod อีกหลายอย่างเลยนะครับ ที่จะตามเข้ามาเพื่อช่วยให้กล้อง GoPro ของเราเนี่ยสามารถใช้งานได้ครอบคลุมแล้วก็หลากหลาย
และยัง live stream ได้คมชัดเหมือนเดิมนะครับ
และนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ HERO9 สามารถทำได้
ใช่ ใครอยากรู้เรื่องไหนเกี่ยวกับ HERO9 ตัวนี้นะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกพวกเราด้านล่างนี้เลย
หรือว่าจะติดตามพวกเรา 2 คนต่อได้ใน YouTube Mentagram Channel นะครับ
ครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับวู้ฮู้